วันนี้ Imm mhee นะครับจะพาไปดูเครื่อง อี เอ็ม ที นะครับ
ปะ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  โอ้ย โอ้ย ควรค่าแต่การมาทำมาก คนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกาย
Imm mhee
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัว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 สวัสดีครับกลับมาพบกับ Imm mhee นะครับวันนี้ Imm mhee นะครับจะพาไปดูเครื่อง อี เอ็ม ที นะครับของคลินิกแห่งหนึ่งนะครับแต่จะเป็นที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับสงสัยไหมว่าเครื่อง อี เอ็ม ที เนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่า Imm mhee นะครับใบ้ให้นิดนึงมันเป็นเครื่องเกี่ยวกับการทำ SIX PACK นะครับผู้ชายหลายๆคนหรือผู้หญิงนะครับก็อยากจะมี SIX PACK กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นเครื่องที่ทำให้เรามี SIX PACK ได้โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอนะครับเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราว้าไปดูที่คลินิกกันเลยดีกว่านะครับ
ก่อนออกจากบ้านเราก็พูดไปพลางๆแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำ อี เอ็ม ที นะครับ อันนี้คือหน้าคลินิกที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ ก็คือคลินิก Cosmo Clinic นะครับ อยู่ข้างหลังนี่เห็นไหมครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ ว่าการทำเครื่องที่นี่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ
อันนี้นะครับก่อนการทำนะครับนี่นะครับดูพุงนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังทำกันว่าเป็นยังไงก่อนทำเราก็จะให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าท้องของเรามีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังทำกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปทำกันดีกว่าครับ โอเคครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับพร้อมที่จะทำแล้วนะครับกับเครื่องตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำกันยังไงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนะครับขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราดูจากในคลิปเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไงนะครับอ่านะครับใช้เวลานานไหมครับพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับเสร็จเลยแล้วก็แบบความรู้สึกจะเป็นไงแบบเหมือนถูกตีที่ท้อง
ใช่ เหมือนเรา sit up แต่ว่าเราไม่ต้องออกแรงแต่เราไม่ต้องออกแรง
อ๋อเหมือน sit up เขาบอกว่าเหมือน อ๋อไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องออกแรงนะครับเหมือนเรา sit up เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ปะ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  ให้อยู่
โดนกระดูกไหมคะ
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
โอ้ยโอ้ย โอ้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  Feel feeling เหมือนแบบปะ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 มันจะกระจีอ่ะ คือมันไม่ได้เจ็บนะแต่มันจะกระจี แต่เขาก็การันตีนะว่ามันเหมือนการแบบ sit up ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
กี่ทีนะสองหมื่นถึงไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้นนะคะ
ปั๊บ อ่าโอเคเหมือนกัน
แต่แค่เราไม่ต้องออกแรงเรานอนผ่อนคลาย
นอนเฉยๆนอนสวยๆ ใครอยากมีกล้ามท้องนะครับบอกเลยเครื่องนี้ดีมากๆถ้าไม่มีเวลาไปไปยิมก็สามารถที่จะแบบว่ามา ใช้บริการได้นะครับโอเค ทุกคนบอกเลยนะมันไม่เจ็บขนาดนั้นนะครับ โอ้ นี่นะครับการทำงานของเครื่องประมาณนี้เลย มันก็จะสั่นๆประมาณนี้นะครับทุกคน เฮ้ยโอเคมากๆเลยอ่ะถ้ามันสร้างกล้าม SIX PACK ได้จริงๆนี่ถือว่าแบบเป็นนวัตกรรมที่โคตร cool อ่ะบอกเลยนะครับควรค่าแต่การมาทำมากคนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกายโดยเฉพาะ Imm mhee เป็นสายกินนะครับกินอย่างเดียวยับๆเลยครับ โอ้โห อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับโอ้โหยังชิวๆอยู่เลยนะครับถือว่า ได้เลยนะครับ ชอบมากเลยอ่ะเครื่องตัวนี้ ดีอ่ะคือมันเพลินมากเลยอ่ะสมมติว่าใครแบบว่าอยากได้ SIX PACK ชัดๆนะครับผมบางทีแบบเล่นมาตั้งนานเข้าฟิตนงฟิตเนสแต่ไม่เห็นผลสักทีนะครับตัวนี้รับรองตอบโจทย์นะครับผมนี่เราก็เสร็จแล้วนะครับผมไวมากไวมากครับเดี๋ยวเรามาดู after กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำนะครับ อี เอ็ม ที นะครับผมนี่นะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับจับดูมันก็จะรู้สึกเลยว่าแบบไขมันที่หน้าท้องของเราเนี่ยมีการสลายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วที่สำคัญมันไม่เจ็บเลยเพลินมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยว Imm mhee จะบอกนะครับว่ารายละเอียดตัวเครื่องตัวนี้มันเป็นยังไงครับยิ่งทำบ่อยๆนะครับกล้ามจะชัดแถมไม่ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับโอเคนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำ อี เอ็ม ที นะครับผมใช้เวลา สามสิบ นาทีในการทำนะครับบอกว่าคอร์สหนึ่งนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นเลยนะครับโหคุ้มมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับทำแค่ สี่ ครั้งนะครับก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมจากอิตาลีเลยนะครับซึ่งการันตีเรื่องความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัยมากนะครับไม่เป็นอันตรายเหมือนมีอะไรมาดีดที่ท้องเป๊ะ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 เนี่ยครับส่วนคนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็มาปรึกษาทีมแพทย์ได้ก่อนนะครับทางทีมแพทย์เขาจะแนะนำนะครับว่าสามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ใน YouTube นะครับ Imm mhee นะครับคลิปนี้ขอ หนึ่งหมื่น ไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้มาทำ SIX PACK ให้ดูนะครับคนที่รู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเป็นปัญหาในชีวิตรู้สึกว่าขี้เกียจแบบ Imm mhee นะครับเป็นสายกินนะครับกินอย่างเดียววันๆก็กินอย่างเดียวอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับก็มาลองทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากที่ทำไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่านะครับใครสนใจรีบมาเลยครับที่ Cosmo Clinic นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไปให้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
Imm mhee
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัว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 